กลับมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดที่บริเวณย่านวังบูรพาอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งตรงจุดด้านหลังของผมนี้คือจุดที่ร้านที่เกิดเหตุซึ่งเป็น ร้านอินเตอร์อาร์มนะครับซึ่งเป็นร้านที่ผู้ต้องหาสัญชาติจีนจำนวน4คนด้วยกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนปลอมมา พยายามที่จะปล้นทรัพย์เจ้าของร้านที่อยู่ในร้านแห่งนี้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ใจจินดารวมทั้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานแล้วก็พนักงานสอบสวนนั้นได้มีการสอบสวนสอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง3คนที่ได้เข้าก่อเหตุเบื้องต้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่าหลังจากการที่มีการสอบปากคำแล้วจะมีผลความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับ
ไม่ให้หัวหน้านะหัวหน้าเนี่ยเข้าออกหลายครั้งแล้วแต่พวกเนี้ย น่าเชื่อว่าจะเป็นครั้งแรก คนที่ถูกจับได้นะครับน่าจะเป็นครั้งแรกครับ
หัวหน้าขบวนการนี้ตอนนี้ยังอยู่ในประเทศไทย
ยังอยู่ฮะยังอยู่เรากำลังผมมอบหมายท่านผู้จัดการนครบาลกับผู้การนครบาลโทและผู้การ ดำเนินการแล้วนะครับ
ทำไมเขาถึงเลือกร้านนี้อะคะ
ก็เป็นการตกลงใจของหัวหน้าครับเข้ามาเคสซิ่งแล้วเมื่อวานครับ
จากความเหมาะสมพื้นที่อะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ไหมคะไม่ได้มี
ก็น่าเชื่อว่าก็ไม่มีอะไรนะฮะผมถามเจ้าของร้านเขาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรปกติแต่หลายคนเจ้าของร้านปืนหลายคนเห็นว่ากลุ่มเนี้ยมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แล้วยานพาหนะที่เขาใช้ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ซึ่ง ขโมยแผ่นป้ายมาติดผมก็เชื่อว่า มอเตอร์ไซค์ก็ ขโมยมาเหมือนกันนะครับ
เขาบอกไหมครับว่าเขาต้องการปืนชนิดไหนอะไรยังไง
ไม่ได้บอกฮะครับ
แล้วทำไมต้องใช้บีบีกันเราไม่ใช้ต้องใช้ปืนปลอมใช่ไหมคะ
เขาใช้ปืนปลอมมาปล้น ปืนปลอมสองกระบอกที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคือปืนของเขา
ตอนนี้อาการของคนเจ็บเป็นยังไงบ้างทั้งของคนร้ายและของเจ้าของ
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับครับ
คือตอนนี้จับได้ครบทั้งขบวนการแล้วหรือยังคะ
คือขณะนี้อยู่ที่เรา4แล้ว
อ่าฮะ
เจ็บ3แล้วอยู่นี่1ใช่ไหมฮะท่านรองหนึ่งครับ
การไล่ล่าตอนนี้ติดตามเป็นยังไงบ้างคะ
ขณะนี้ก็ได้ประสานไปอยู่แล้วนะครับให้ติดตามอยู่มอบหมายท่านผู้กำกับสืบนครบาล6อยู่
ดูแล้วน่า
ผมได้แบ่งงานไปเรียบร้อยหมดแล้ว
จะมีคนไทยเข้ามาช่วยชี้เป้าหรืออะไรหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะนะไม่น่า เพราะว่าตัวหัวหน้าเองเขาเข้าออกบ่อยอยู่แล้ว
นั่นเป็นการเปิดเผยข้อมูลล่าสุดจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังได้มีการสอบสวนผู้ต้องหาที่เข้ามาก่อเหตุในร้านแห่งนี้นะครับด้านหลังของผมตรงจุดนี้คือจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมีการได้ มาตำรวจได้มีการยิงสกัดคนร้ายแล้วก็คนร้ายนั้นได้มีการบาดเจ็บตรงบริเวณนี้นะครับและ รถจักรยานยนต์ที่ล้มอยู่ข้างๆตรงจุดนี้ก็คือเป็นรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาที่ใช้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ หลักฐานตรงจุดนี้ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานกำลังตรวจสอบซึ่งมีทั้งเงินสดรวมทั้งปืนปลอมแล้วก็หมวกกันน็อกแล้วก็มี สิ่งเทียมอาวุธปืนอีก 2-3 ชนิดนะครับแล้วก็ทางตำรวจอยู่ระหว่างเก็บหลักฐานซึ่งตรงจุดบริเวณนี้ใกล้กับที่คุณผู้ชมเห็นคือรถตู้ด้านหลังนั้นก็จะมีรอยกระสุนปืนที่ทางตำรวจได้มีการยิงสกัดคนร้ายไว้ด้วยนะครับทำให้ตรงจุดนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังอยู่ระหว่างเก็บทั้ง ลายนิ้วมือแฝงรวมทั้งหลักฐานอื่นที่จะมาประกอบสำนวนคดีนะครับ ในส่วนของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทางด้านของการจับผู้ต้องหารายนี้ได้นะครับมีผู้ก่อเหตุที่ลงมาก่อเหตุจำนวน4คนด้วยกันแต่ว่ามีหัวหน้าขบวนการอีก1คนก็คือผู้ต้องหาทั้งหมดในคดีนี้เบื้องต้นมีจำนวน5คนด้วยกันนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นสัญชาติจีนแล้วก็อีก1คนขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนแล้วก็จะนำตัวมาสอบสวนในภายหลังนะครับในเรื่องของ ก่อนที่จะเข้ามาในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครทางด้านของผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นได้มีการรวมตัวกันอยู่ที่พื้นที่ของพัทยารวมทั้งในพื้นที่ของเขตสน.ชนะสงครามก่อนที่จะมาเข้าก่อเหตุที่บริเวณร้านแห่งนี้นะครับส่วนร้านแห่งนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการสอบถามกับผู้ต้องหาว่าเหตุใดถึงมีการเลือกร้านนี้เป็นที่เฉพาะนะครับทางตำรวจนั้นบอกว่าผู้ต้องหานั้นยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าจุดประสงค์หลักในการที่เข้าก่อเหตุก็คือต้องการที่จะมาปล้นปืนที่อยู่ในร้านแห่งนี้แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้มีการสกัดจับไว้ก่อน